สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันณัฐการเอี่ยมชมรับหน้าที่เป็นผู้รายงานข่าวค่ะ เทศบาลเมืองลพบุรี เนรมิตสี่แยกไฟแดงเซ่งเฮง สี่แยกใจกลางเมือง เป็นแลนด์มาร์คใหม่ ด้วยการวาดลวดลายลงบนพื้นถนนแบบสตรีทอาร์ต เป็นการสานต่อแผนการ Big Cleaning เขตเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อคืนเมืองลพบุรีที่สดใส สวยงาม ให้คนลพบุรี ก่อนที่จะดำเนินการต่อที่สี่แยกปรางแขกค่ะ ที่สี่แยกไฟแดงเซ่งเฮง สี่แยกใจกลางเมืองลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นำคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกันทาสีตามลวดลายแบบร่าง ที่ได้มีการร่างไว้ก่อนหน้านี้ โดยได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่งานรักษาความสงบเรียบร้อยเทศบาลเมืองลพบุรี เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมด้วยคณะครู นักเรียน ที่มาจากชมรมศิลปศึกษา โรงเรียนเทศบาลสี่ ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี โดยรูปแบบของสตรีทอาร์ตในครั้งนี้ เป็นการร่วมกันออกแบบ โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี และคณะครู กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนเทศบาลสี่ ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งเน้นสีสันสวยงามแบบสตรีทอาร์ต โดยใช้สีที่คงทนและได้มาตรฐาน โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้มีแนวคิดในการสร้างสี่แยกเซ่งเฮง สี่แยกใจกลางเมืองลพบุรี ให้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ด้วยการวาดลวดลายลงบนพื้นถนน รูปแบบสตรีทอาร์ต บนพื้นถนนที่สวยงาม หลังจากที่ได้เคยสร้างความประทับใจมาแล้ว ในการทาสีเส้นจราจร บริเวณหน้าพระนารายณ์ราชนิเวศน์ และมีประชาชนมาถ่ายรูปกันเป็นจำนวนมาก จนกลายเป็นแลนด์มาร์คที่มีประชาชนชื่นชอบนอกจากนี้ทางเทศบาลเมืองลพบุรี ยังได้ดำเนินการทาสี ตีเส้นจราจร เส้นขอบฟุตบาท ทางม้าลาย ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีใหม่ทั้งเมือง เช่นถนนวิชัยเยน ถนนสุรสงคราม ถนนหน้าศาลพระการ ถนนราชดำเนิน ซึ่งเป็นหนึ่งในแผนการ Big Cleaning เขตเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อคืนเมืองลพบุรีที่สดใส สวยงาม ให้คนลพบุรี ซึ่งก็สร้างความประทับใจให้กับประชาชน และนักท่องเที่ยวที่พบเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของเขตเทศบาลเมืองลพบุรี หลังจากที่มีการปฏิบัติการควบคุมประชากรลิง ได้มีการจับลิง ย้ายไปอยู่ณสถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรี ตำบลโพเก้าต้น อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี และการเนรมิตสี่แยกไฟแดงเซ่งเฮง สี่แยกใจกลางเมือง ให้เป็นแลนด์มาร์คใหม่ ด้วยสตรีทอาร์ตบนพื้นถนนในครั้งนี้ เป็นการสานต่อแผนการ Big Cleaning เขตเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อคืนเมืองลพบุรีที่สดใส สวยงาม ให้คนลพบุรี และเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่สวยงาม ให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนจังหวัดลพบุรี ซึ่งเชื่อว่าหลังจากเสร็จแล้วจะมีความสวยงาม กลายเป็นจุดที่ได้รับความสนใจอีกจุดหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี และเขตเศรษฐกิจของเมืองลพบุรี จะกลับมาดีเหมือนเดิม ความสุขของคนลพบุรีก็จะกลับมาเหมือนเดิมเช่นกัน สำหรับการเนรมิตสี่แยกไฟแดงใจกลางเมือง ให้เป็นแลนด์มาร์คใหม่ด้วยสตรีทอาร์ตบนพื้นถนนครั้งนี้ ซึ่งเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่สวยงาม ให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนลพบุรี โดยจะกลายเป็นจุดที่ได้รับความสนใจอีกจุดหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของเมืองลพบุรีให้กลับมาดีเหมือนเดิม และเป็นการเตรียมการต้อนรับเทศกาลท่องเที่ยวในช่วงปลายปีนี้ด้วย ส่วนในระยะต่อไปจะได้เชิญผู้ประกอบการร้านค้าตามตึก อาคารพาณิชย์ ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีมาประชุม เพื่อขอมติในการดำเนินการทาสีตึก อาคารพาณิชย์ใหม่ให้มีความสดใสสวยงามต่อไปค่ะ
คือณเวลานี้นะครับที่เราทำโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยเราพูดแต่แรกแล้ว เรื่องปัญหาลิงที่อยู่ในเขต เทศบาลนะฮะปัญหาลิงเนี่ยเขาก็เกิดปัญหามาเยอะแล้วหนึ่งทำให้บ้านเมืองสกปรกทำให้ไฟฟ้าแสงสว่างดับทำทุกอย่างก็เกิดจากปัญหาลิงนะแต่ตอนนี้เราจัดระเบียบลิงเนี่ยไปได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะตอนนี้ที่ว่าคำว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพราะว่ากรงเราไม่ไม่พอใส่ นะครับตอนนี้กำลังผลิตกรงอยู่ถ้ากรงอยู่เสร็จปุ๊บเราก็จับให้มันสมเหตุสมผลแต่ณเวลาผมบอกแล้วผมจะเปลี่ยนเมืองลพบุรีเพื่อป้องให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาร่วมร่วมงานกัน ตอนที่ผมทำลิงใหม่ๆเสร็จโรงแรมนี้ทำเสร็จมีนักท่องเที่ยวมายืนอยู่จุดนี้แล้วลงไปในเฟซลงในไลน์ว่าสวยงามเหมือนอยู่เมืองนอกผมก็มีไอเดียขึ้นมาว่าณเวลาเนี้ยก่อนที่เราจะทำอะไรต่างๆเนี่ย น่าจะทำบ้านเมืองให้เราดึงดูดนักท่องเที่ยวมาก่อน ผมก็ออกนโยบายว่าเนี่ยต้องทำตามสี่แยกซึ่งซึ่งตึกของเรานี่เหมือนโบราณเลยนะเหมือนโบราณพอสี่แยกปุ๊บเดี๋ยวมีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วจะต้อนรับงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ด้วยเพราะงานแผ่นดินก็กุมภาเพราะฉะนั้นถนนเส้นอย่างนี้เราไม่ทำเส้นนี้เส้นเดียวนะครับหลุดจากนี่ไปก็จะไปทำที่หน้าปางแขกซึ่งเป็นสี่แยกไฟแดงใหญ่แล้วก็ทำความสวยงามทำทางม้าลายต่างๆที่จะให้แจ่มทั้งเมืองแล้วเส้นกลางถนนเส้นริมถนนเส้นฟุตบาทสีอันนี้เป็นสีพิเศษ เป็นสีสะท้อนแสงนะสีเรืองแสงสะท้อนแสงเนี่ยพอทากลางคืนปุ๊บมันจะแสงมันจะขึ้นแต่ราคามันจะสูงกว่า สีทั่วไป เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะทำเขตท่าหินทั้งหมดเนี่ยเส้นตรงเส้นกลางเส้นอะไรต่างๆเนี่ยเราซื้ออุปกรณ์พร้อมสีไว้แล้ว พอทำสี่แยกเสร็จปุ๊บเนี่ยตามขอบถนนตามฟุตบาทเราก็จะดำเนินการ แล้วก็มีโครงการใหญ่อีกโครงการหนึ่งที่ที่เราแจ้งไว้ตั้งแต่แรกเริ่มจับลิงแล้วว่าถ้าเราทำเสร็จปุ๊บจะมีโครงการใหญ่คือการทาตึก นะตึกทั้งหมด โดยที่ท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยก็ประชุมหลายเที่ยวแล้ว ว่าจะทาแบบไหนทำยังไงทาตึกยังไง โดยโดยทางทางตึกทั้งหมดเนี่ยเขาก็ยินดีที่จะสนับสนุนสีให้เราหรือหนึ่งห้องสีสองกระป๋องสองห้องสีสี่กระป๋อง แต่การดำเนินการโดยโดยเทศบาลดำเนินการ ตอนนี้ตอนนี้ถามว่าเราจะทำตอนนี้ทำได้ไหม ทีแรกเลยผมตั้งใจจะจับลิงเสร็จทำเลย แต่ณเวลานี้มันมีปัญหาเรื่องหนึ่งร้อยแปดสิบวัน ถนนทั้งหมดเนี่ยเป็นการดูแลเป็นอำนาจหน้าที่ของเทศบาลเราสามารถทำได้เลย แต่ตึก เป็นของเอกชน เพราะเอกชนปุ๊บถ้าเราทำปุ๊บเราเหมือนไปทำของเขาไม่ทำของหน่วยราชการ
ครับครับ
มันก็อาจจะโดนข้อหาหนึ่งร้อยแปดสิบวันได้ เพราะฉะนั้นผมฝากนะครับเรื่องตึกที่เราเตรียมการไว้ก็ขอให้ หมดการเลือกตั้งไปก่อน แล้วเราก็จะมาหันกันว่าเราจะมาปรึกษากับทางจังหวัดว่าจะเอายังไง เพราะว่าตัวแม่จริงน่าจะเป็นจังหวัดร่วมด้วย แล้วเราจะทำยังไง แต่ว่าจะทำยังไงหรือจะเปลี่ยนแปลงยังไงก็ต้องรอรอหมดการเลือกตั้งก่อนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าเวลานี้เราทำตามอำนาจหน้าที่ของเราก่อนคือทำถนนตรงนี้และตีเส้นทั้งหมด วันนี้ก็ขอขอบคุณนะทางที่เราทำเนี่ยหนึ่ง เป็นนโยบายของเทศบาลสองผู้ปฏิบัติจริงก็คือเน้นจาก ราชการเราลูกจ้างเราแล้วก็โรงเรียนเทศบาลสี่ นะครับซึ่งซึ่งมี
น้องๆนักเรียน
ศิลปะ อยู่ที่โรงเรียนก็มาร่วมกันบางคนก็ไม่รู้นึกว่าเอ๊ะใส่ชุดช็อปเป็นโรงเรียนอื่นไม่ใช่ครับโรงเรียนเทศบาลสี่สาธิตสบเทศบาลเราเป็นคนดำเนินการร่วมกับสปเรางั้นฝากด้วยนะครับผมจะเนรมิต ของเราเนี่ยเป็นที่ท่องเที่ยวให้ดีที่สุดนะครับณเวลานี้ลิงก็เบาบางลงไปแล้วนะครับก็ฝากขอบคุณสื่อมวลชนนะที่เสนอเสนอตอนนี้ออกไปเรายังทำได้แค่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับเสียงตอบรับดีมากก็ขอขอบคุณนะครับที่เป็นกระบอกเสียงให้กับเทศบาลเมือง
ทุกสี่แยกเลยใช่ไหม
ทุกสี่แยกครับทุกสี่แยกเราจะทำสี่แยกสำคัญสำคัญก่อนต่อจากนี้ไปก็จะไปที่ปางแขกก่อนสำคัญสำคัญทุกสี่แยกเราจะทำว่าว่าแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะสี่แยกอย่างเดียวนะตามจุดที่เป็นทางม้าลายข้ามไปที่วังนารายณ์เราก็จะท้ายแจ่มเลยนะแล้วก็กลางถนนข้างถนนฟุตบาทเราจะดำเนินการ
บางแคครับผม ให้สดใส
ให้สดใสเปลี่ยนเปลี่ยนโฉมเลยเพราะเตรียมการต้อนรับนักท่องเที่ยวงานแผ่นดินด้วย
ครับ พอหลังพอหลัง
เปิดแล้วอย่างยิ่งใหญ่ งานฤดูหนาวลพบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ปีนี้เปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่ มีกิจกรรมต่างๆ ตลอด สิบเอ็ด คืนให้ได้เที่ยวชมกันค่ะ เมื่อช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บริเวณกองอำนวยการงานฤดูหนาวลพบุรี ภายในโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย ว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดงานฤดูหนาวลพบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดลพบุรีเข้าร่วมพิธีเปิด โดยมีนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ในฐานะประธานที่ปรึกษาสมาคม ผู้ปกครอง โรงเรียนพิบูลวิทยาลัย เป็นผู้กล่าวรายงาน โดยกล่าวว่า การจัดงานฤดูหนาวลพบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีวัตถุประสงค์ เพื่อจัดหารายได้สนับสนุนการศึกษา การกีฬา และสาธารณกุศล โดยทั่วไปเป็นการสนองนโยบาย การระดมทรัพยากร เพื่อการศึกษาให้ชุมชนได้มีส่วนร่วม ในการจัดการศึกษาให้เกิดความสมบูรณ์ และความเหมาะสมของการพัฒนา ซึ่งได้รับเกียรติจากหน่วยงานทั้งภาครัฐ และเอกชนในจังหวัดลพบุรี เข้าร่วมเป็นกรรมการจัดงาน โดยเริ่มงานในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ถึง แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเวลา สิบเอ็ด วัน และได้จัดติดต่อกันเป็นเวลา ห้าสิบ ปีเศษ รูปแบบของการจัดงานมีการประกวดวงดนตรีลูกทุ่งระดับมัธยมศึกษาของโรงเรียนต่างๆ มีการแสดงบนเวทีกองอำนวยการ โดยได้รับความร่วมมือจากโรงเรียนต่างๆ ในจังหวัดลพบุรี ส่งชุดการแสดงของนักเรียนมาแสดงตลอดงาน ด้านมหรสพมีการแสดง มีดนตรี การแสดงพื้นบ้าน อาทิ ลิเก อันเป็นการสืบสานวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้อยู่คู่กับลพบุรี โรงภาพยนตร์ย้อนยุคมาลัยรามา ชมประติมากรรมหุ่นโคมไฟ การประกวดไม้ด่าง กิจกรรมสันทนาการฝึกทักษะ เช่น การปีนหน้าผาจำลอง ด้านสินค้าไทย มีการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าหัตถกรรมพื้นบ้าน ทั้งของท้องถิ่น และส่งเสริมสินค้าท้องถิ่นทุกส่วนภูมิภาคของประเทศไทย และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ทำให้มีเงินหมุนเวียนภายในจังหวัดจำนวนหลายสิบล้านบาท จากนั้นว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้เป็นประธานเปิดงานฤดูหนาวลพบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างเป็นทางการ พร้อมชมกิจกรรมต่างๆภายในงาน ก่อนจากกันในวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมข่าวต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ